สวัสดีครับ ผมทัชอึดเวียกหาเล่นกินเที่ยวชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็สิเอา ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับสำหรับคนที่เล่น Facebook นะครับก็สิมักเกิดปัญหา บ่เห็นโพสต์ล่าสุดนะครับ ส่วนมากสิเห็นแต่โพสต์เก่าๆที่คนโพสต์ไปแล้วนะครับเราก็บ่เห็นแล้วก็มันบ่มีการอัปเดตอิหยังแหมครับมื้อนี้ผมก็สิเอาความรู้น้อยๆมาฝากครับ ก็มันมีวิธีเฮ็ดวิธีเบิ่งอยู่ครับ มันมีวิธีเฮ็ดอยู่ครับ แล้วก็เข้าไปใน Facebook นะครับ พอเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็สังเกต เห็นขีด3ขีดด้านบนขวามือนะครับก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับสำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดเคยเบิ่งจักเที่ยนะครับ มันก็สิอยู่คำว่าดูเพิ่มเติมนะครับก็กดเข้าไปครับ สำหรับคนที่บ่เคยเบิ่งจักเที่ยมันสิอยู่ในตรงนี้แหละครับ แต่ว่าของผมนี่ เคยเบิ่งดูแล้วครับก็มันก็สิบ่ได้อยู่ในตรงนี้ครับ แต่มันสิมาอยู่ข้างเทิงนี่ครับ อยู่ด้านบนนี่ครับคำว่าล่าสุดครับ คันเห็นคำว่าล่าสุดเราก็กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ แล้วก็ พอกดเข้ามานะครับก็สิเห็นเลยครับโพสต์อันใดที่ล่าสุด ก็สิมีอยู่นี่เลยครับ โพสต์เมื่อสักครู่นี่ครับ ก็สิขึ้นมานี่เลยครับ ผมก็หวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆของผมมันอาจสิมีเป็นประโยชน์ต่อ คนหลายคนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนำแหน่เด้อครับ มื้อนี้ผมก็สิขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ